ฉันอยากจะเก่งให้ได้สักครึ่งของเธอจัง
แล้วสมมติผมไปตกไหนวะนะ
ฉันก็เพิ่งจะรู้ว่าใจของคนอย่างเธอดำฉันจะไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปห้ามให้เธอทำถ้าอยากจะลืมเธอก็แค่ลืมฉันไม่ได้ขอให้เธอจำไม่ขอให้เธอฟังคนบางคนเก็บไว้ในใจก็คงพอแต่ที่เธอทำดูเหมือนมันง่ายมันกลืนน้ำลายให้ลงคอฉันจะพยายามให้ปล่อยไม่ได้ยังหมุนเป็นวงกลมรอที่ฉันจะพูดก็
เฮ้ยขวา เดี๋ยววงบีบเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยววงบีบก็รู้ไอ้เชี่ยนี่ จะลุกไหมมึงจะลุกไหม จะลุกดีๆไหม ลุกมาไอ้เหี้ยลุกดี
เก่ง
คือคิดถึงฉันบอกไปเก็บความเจ็บช้ำเอาไว้ในใจ
ๆลุกดีๆซะลุกดีๆซะ
ไม่พอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอ
โอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน โอ้โหเยอะเกิน
ไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของ
ขวาขวาก็มีนะ
โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเยอะ
เรา ก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้
ผมว่าเคลียร์ข้างหลังก่อนนะพี่
คนทั้งคน ไม่
มีสโมองอยู่ปะ
สมองไม่มีแล้วสมองไม่มีแล้ว
นี่เพื่อนเพื่อนเก็บสโมองแล้วสโมองทำทางไปนะ
Watch out!
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้ได้ ปลาข้างหน้า
โอเคใช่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  เนี่ย
Watch out!
ไป ไปต้นไม้นู้นต้นไม้หน้า เฮ้ยเห็นแล้วสองตัวเพื่อน
บ้านบอกกูว่า
สามตัวสี่ตัว
ฮะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ในบ้านนะ
ข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
เชี่ย
ไม่ไหวว่ะ โคตรเยอะ เฮีย เยอะเกิน
เอ้า